ดอกสต็อกหรือ Stock flower นะคะ ก็มีความหมายค่ะ หมายถึงความสุขที่ยั่งยืน ความรักที่มั่นคง และการมีความสุขกับชีวิตที่ยืนยาวค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach PKai Kirana ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ พี่ไก่พาเพื่อนๆมารู้จักกับดอกสต็อกค่ะ ดอกสต็อกนะคะ หรือ Stock flower หรือจะเรียกว่า Matthiola incana นะคะ เป็นดอกไม้ที่เขามีสีหวานนะคะ แล้วก็มักจะนำไปจัดเป็นช่อยาวๆ หรือตกแต่งสถานที่ค่ะ หรือเป็นไม้ประดับในสวน ปลูกลงกระถาง ก็เป็นที่นิยมในอุตสาหกรรมดอกไม้ค่ะ ดอกสต็อกมีหลายพันธุ์นะคะ แล้วแต่ละพันธุ์ก็จะมีสีสันลักษณะดอกแตกต่างกันไปค่ะ เช่น ดอกซ้อนหรือดอกชั้นเดียว สีของดอกสต็อกนะคะ ก็จะออกไปในแนวหวานๆค่ะ เรียกว่าพาสเทลนะคะ ได้แก่ สีชมพู ชมพูเข้ม ม่วงอ่อน ม่วงเข้ม ขาวและเหลืองค่ะ และดอกของเขานะคะ มักจะเรียงกันแน่นบนก้านยาวๆค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เฉดสีของดอกสต็อกนะคะ ที่เราพบบ่อยนะคะ ก็จะเป็นสีชมพู ชมพูอ่อน ซึ่งสีชมพูและชมพูอ่อนเนี่ยจะสื่อถึงความอ่อนโยนและความสุขค่ะ ส่วนสีม่วงนะคะ หรือสีม่วงลาเวนเดอร์นะคะ ก็จะสื่อถึงความหรูหรา ความยั่งยืน และความทรงจำ สีขาวของดอกสต็อก สื่อถึงความบริสุทธิ์ สีเหลืองหรือสีครีมนะคะ ก็จะสื่อถึงการให้ความรู้สึกสดใสและอบอุ่น ความหมายของดอกสต็อกนะคะ ก็จะสื่อถึงความรักที่มั่นคง ความสุขที่ยั่งยืน และความผูกพันอันแน่นแฟ้น เป็นสัญลักษณ์ของความงดงามที่ยั่งยืนไม่เสื่อมคลายตามกาลเวลาค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆนะคะ รับชมความสวยงามของดอกสต็อกกันได้เลยค่ะ ในภาพนะคะก็เป็นดอกสต็อกนะคะ ที่เขานำมาจัดในงานเกี่ยวกับทางด้านศาสนาของศาสนาคริสต์ค่ะ โดยนำมาจัดรวมกับดอกไม้ชนิดอื่นๆนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆได้รับชมความสวยงามของดอกสต๊อกแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ดอกเขาจะมีทั้งความอ่อนหวานนุ่มนวลนะคะ และความหมายของดอกสต๊อกก็มีความหมายที่ดีค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ พี่ไก่ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ หากชมคลิปนี้แล้วชอบ พี่ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ